โหรฟองสนานเผยดวงเมือง ราหูสีจรค้นทรัพย์เมืองรอบนี้ อลวนสำคัญ ทั้งดีทั้งร้าย เศรษฐกิจการเมือง ภัยพิบัติใหญ่ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ พระราหูจรแปด จะเดินอยู่ในราศีพฤษภระหว่างวันที่ สิบ กันยายน หกสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม หกห้า ทักษาเดิมเมืองภูมิอาทิตย์ ทักษาจรเมืองอายุย่าง สองร้อยสามสิบเก้า ปี ตกภูมิพุธพระราหูเป็นสีจร ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ รูปที่สอง ห้องดูดวง บี สองหกสาม ที่ตลาดบองมาเช่ ทำตามกติกา ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ห่าง สอง เมตร มีฉากใสกั้น หลังจากเขียนถึงปรากฏการณ์ที่หนึ่ง ที่คนไทยต้องช่วยกันตีฝ่า คือปรากฏการณ์พระจันทร์กำลังจะล่าราหูในดวงเมืองไปแล้ววันนี้จะได้เขียนปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นระยะเดียวซ้อนเข้ามา คือปรากฏการณ์ราหูค้นทรัพย์ ดวงเมือง เพื่อจะได้ทราบกันล่วงหน้าพอเป็นไอเดีย ก่อนอื่นผู้เขียนยังย้ำเหมือนเดิม คือสำหรับท่านที่ติดตามบทความนี้ที่ไม่ได้เรียนหรือมีความรู้พื้นฐานทางโหราศาสตร์ ก็ขอสรุปภาพกว้างๆ ให้ทราบไว้แต่เพียงว่าตั้งแต่ประมาณ สิบ กันยายน หกสาม เป็นต้นไป จะเริ่มมีปรากฏการณ์อลวนสำคัญ ทั้งดี ร้ายในเมือง ดาวใหญ่เดินผิดปกติหลายดวง บวกจันทร์ล่าราหู และราหูค้นทรัพย์ ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง ภัยพิบัติขนาดใหญ่ จนบางระยะเหมือนเมืองถูกบีบ คลาย บีบ สลับกันไป ถึงอย่างต่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เพื่อเดินหน้าสู่วันเกิดดวงเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ อันเป็นหมุดหมายของปีทางเศรษฐกิจที่สำคัญ แต่สำหรับท่านที่เรียนวิชาโหรทั้งหลายนั้น คงต่างรู้เกณฑ์ราหูค้นทรัพย์ เพราะเป็นหนึ่งในเกณฑ์สำคัญที่ทำให้เจ้าชะตาทุกๆยากๆเรื่องเงิน ตามหลักพินทุบาท เรื่องดวงแตก หรือดวงช้ำอันเป็นส่วนหนึ่งโฉลกที่ว่า เสารา หนึ่ง สอง สายสามยิ่งแท้เฮ ราหู สี่ สองซ้อน แทรกซ้ำ สิบสอง อธิบายว่าดวงชะตากำเนิดใด หากพระราหู แปดลบใช้เลขไทยแทน เป็นสองกับดวงชะตา คือสถิตในภพการเงิน กระดุมพระ หรือนำหน้าลัคนา เข้าข่ายสามยิ่งแท้ ส่วนจะซามอย่างไรนั้นอาจารย์บรรเทาจันทรสรหรือโหรอุตรพัฒน์ผู้ล่วงลับได้เขียนอย่างออกรถไว้ในหนังสือเคล็ดลับการพยากรณ์ว่าจะทำให้เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ใช้จ่ายเงินทองเกินกำลังหรือใช้เงินเกินตัวตลอดเวลาบางคนชอบเสี่ยงชอบการพนันถ้ามีเกณฑ์ร้ายอื่นซ้ำอาจติดเหล้ายาเสพติดบางคนถูกหลอกเรื่องเงินหรือเครดิตต่ำเรื่องการเงินก็มากแต่ชะตาใดแม้ราหูจะค้นทรัพย์หากเจ้าเรือนกระดุมพระเข้มแข็งหรือให้คุณกับดวงชะตาก็มักจะกลับจากร้ายกลายเป็นดีเป็นคนหาเงินเก่งใช้เก่งหาเงินได้มากกว่าที่ต้องจ่ายผลสุดท้ายกลายเป็นมั่งมีเงินทองจนได้ แม้ในดวงชะตาเดิมราหูจะไม่ค้นทรัพย์แต่ช่วงใดก็ตามที่พระราหูจรแปดเดินมาสถิตในภพที่สองกับลัคนาระยะนั้นราหูก็จะค้นทรัพย์ชั่วคราวเป็นเวลาปีครึ่ง ขนาดพอมีภูมิทางโหรบ้างและดวงชะตาเดิมพระราหูไม่ได้ค้นทรัพย์ผู้เขียนยังเคยเจ็บแสบเพราะคนชั่วชนิดชาตินี้ไม่เคยลืมคือญาติพาคนบ้านเดียวกันมากู้เงินหนึ่งแสนบาทเพื่อลงทุนร่วมทำธุรกิจความมัวเมารักญาติทำให้ข้าราชการบำนาญที่กว่าจะเก็บเงินได้แสนบาทใช้เวลาหลายปีกล้ามากซึ่งเป็นหนึ่งในอาการราหูนำหน้าลัคนาให้ยืมไปชนิดคนในครอบครัวห้ามก็ไม่ฟังพนักงานธนาคารกรุงไทยที่แสนดีทักก็ไม่ฟังถอนเงินให้ไปแล้วคนกู้หายจ้อย เพราะความฉุนแทนที่จะได้สติยังไปจ้างทนายเสียเงินสองหมื่นฟ้องศาลได้เพียงพิพากษาเพราะคนกู้ไม่รู้ไปอยู่โลกไหนแล้ว ส่วนดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ราหูแปดก็ไม่ได้ค้นทรัพย์แต่เป็นสิบสองกับลัคนาเมืองที่สถิตราศีเมษคือพระราหูดวงเดิมสถิตในราศีมีนภพวินาศเข้าข่ายดวงแตกอีกแบบหนึ่งตามโครงคือสามยิ่งแท้เฮ รออยู่ก่อนแล้วรอเพียงวันดีคืนร้ายพระราหูจรมาทำให้ชะตาแตกซ้ำเช่นมาค้นทรัพย์นั่นแหละก็โป๊ะเชะเป็นช่วงเรื่องร้ายจะพลันอุบัติสำหรับรอบนี้พระราหูจรแปดใช้เลขอาราบิกแทนดาวจรจะเดินเข้าราศีพฤษภเริ่มปรากฏการณ์ค้นทรัพย์ดวงเมืองตั้งแต่วันที่สิบกันยายนหกสามเป็นต้นไปและจะอยู่ที่นี่ไปจนถึงยี่สิบเก้ามีนาคมหกห้า แต่ข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับรอบนี้คือระยะที่เริ่มค้นทรัพย์ดวงเมืองสิบกันยายนหกสามถึงวันเกิดเมืองยี่สิบเอ็ดกันยายนหกสี่พระราหูกำลังเป็นสีสิริมงคลจรของเมืองแถมทับพระอังคารสามดาวประจำชีพเมืองจึงย่อมเกิดผลดีกับเมืองด้วย เอาละสิทั้งร้ายดีแล้วจะเป็นอย่างไรกันแน่คำตอบคือดีทายดีร้ายทายร้ายอย่างที่ครูโหรศาสตราจารย์ดุสิตสอนไว้ผู้เขียนจึงขอสรุปทำนายอาการที่คาดว่ามีโอกาสแนวโน้มจะเกิดจากเกณฑ์นี้คือ หนึ่ง ราหูค้นทรัพย์เมืองรอบนี้หากมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแล้วเรื่องดีจะตามมาหากดีแล้วระวังพลิกผันเป็นร้ายอาการนี้คือทุกขลาภหรือลาภทุกข์ในเมือง สอง กิจกรรมที่จะเกิดคือ สองจุดหนึ่ง ราศีพฤษภที่พระราหูเข้าไปเดินเป็นดินแดนของเศรษฐกิจการทำมาหาได้ของเมืองฉะนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจสำคัญจะเกิดทั้งบวกลบเช่นคราวลดค่าเงินบาทสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งธนาคารกรุงไทยคนไทยหรือประเทศไทยโดดเด่นเรื่องเศรษฐกิจเช่นเป็นระยะที่ดอกเตอร์สุประชัยพานิชภักดิ์เข้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ สอง เก็งกำไรกันสนั่นอาการของพระราหูชอบเสี่ยงทั้งคนไทยต่างประเทศทั้งตลาดหุ้นหวยสลากถ้าไม่คุมให้ดีจะกลายเป็นโลภราหูมาจากภพลาภะมากเกินไปกลายเป็นโลภ สองจุดสาม เรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่พระราหูเป็นตัวแทนอยู่คงมีโอกาสเกิดแบบจะช่วยกันค้นทรัพย์เมืองถ้าเป็นประเด็นขึ้นมารับรองเอิกเกริก สี่ ระวังประชาชนของชาติที่เป็นเพื่อนของเมืองจะก่อปัญหาราหูเป็นตัวแทนภพลาภะของเมืองหมายถึงเพื่อนเกี่ยวโยงทีวีดาราพวกประโลมโลกราหูเป็นตัวแทนเช่นช่วงรัฐบาลดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรเคยเกิดเหตุการณ์ใหญ่ประชาชนกัมพูชาเผาสถานทูตไทยเพราะข่าวลือเกี่ยวกับคุณกบสุวนันท์คงยิ่ง สองจุดห้า ระวังโรคระบาดคล้ายๆช่วงการมาของซา สองจุดหก ระวังพวกซ่องสุมกัดกร่อนชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้รูปกล้องพระราหูเป็นตัวแทนและสื่อออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศในอดีตที่เทคโนโลยีติดต่อสื่อสารไม่ทันสมัยก็ออกมาในรูปพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซ่องสุมกำลังกันในป่าแล้วเริ่มต้นวันเสียงปืนแตกใช้อาวุธสู้อำนาจรัฐพระราหูจรทับพระอังคารสามดาวประจำชีพของเมืองด้วย อย่างไรก็ตามผู้เขียนมั่นใจว่าไม่ว่าช่วงระหว่างประมาณวันที่สิบกันยายนหกสามเป็นต้นไปที่คนไทยต้องช่วยกันฟันฝ่าจะเป็นอย่างไรมีเหตุการณ์พลิกผันบีบคลายคลายบีบเมืองเพียงใดแต่เกณฑ์ดีก็จะเกิดแทรกเข้ามาหากการรับถูกโฉลกตามตำรา แล้วครั้นหากลากไปถึงอย่างต่ำวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสี่หลังจากนั้นเดินหน้าสู่วันเกิดดวงเมืองยี่สิบเอ็ดเมษายนหกสี่นั่นแหละจะได้เริ่มเห็นอะไรดีๆของปีทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ตอนหน้าจะได้เขียนถึงเกณฑ์สำคัญทางโหรที่จะพลิกจากราหูค้นทรัพย์และจันทร์ล่าราหูรอบนี้เพื่อให้เมืองได้มหาสิทธิโชคด้วยการกระทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อเรื่องการกระทำก่อนจะเดินหน้าเข้าสู่ปีเศรษฐกิจฟื้นและโตแบบน่าจะชวนตาค้างต่อไป ฟองสนานจามอนจันทร์